สวัสดีครับ กลับมาพบกันเป็นประจำทุกวันนะครับ วันนี้เป็นหลังเกมเก็บตกนะเกมลอสแอนเจลิสเลเกอร์กับชิคาโกบูลนะครับ ก็ ด้วยพันธกิจนะเลยสายนิดนึงขอโทษทีนะครับ ซึ่งเกมเมื่อวานเนี่ย lebronjames เนี่ยกลับมาคืนสนาม กลับมาลงเล่นให้ลอสแอนเจลิสเลเกอร์แล้วก็มีการปรับหน้าตาของทีมประมาณนึง กลายเป็นชุดหลักที่ใช้เยอะที่สุดในฤดูกาลนี้กลับมาเล่นด้วยกันเหมือนเดิม ไม่ว่าจะเป็น DLO austinreaves lebronjames ทอเรียนสปิน anthonydavis ซึ่งเปิดเกมมาเนี่ยก็เป็นเกมที่แลกกันไปแลกกันมา quarter แรกเนี่ยเล่นกันได้สนุกมากๆ ฝั่งชิคาโกบูลเนี่ยก็จะมีเดมาเดโรซาแล้วก็อเล็กคารูโซผมบอกเลยนะผมดูเกมนี้แล้วผมอยากได้คารูโซกลับบ้านมากๆ ซึ่งเกมเนี่ยมันแลกกันไปอย่างสูสี เกมเนี่ยสูสีกันมากๆ ก่อนที่ quarter แรกเนี่ยชิคาโกบูลได้เกมวงในดีกว่าวงนอกระยะการทำงาน ขึ้นนำไปก่อน สามสิบสองต่อ สามสิบเอ็ด เข้าสู่ quarter ที่สองเนี่ยลอสแอนเจลิสเลเกอร์ตามตีเสมอขึ้นมาได้ในช่วงต้นเกม แล้วก็มีการปรับ line-up นิดนึง เกมรับดีขึ้นได้ run เป็นชุดๆ สาม แต้มของ DLO เนี่ยเริ่มจะทำงานทำให้ quarter ที่สองเนี่ยลอสแอนเจลิสเลเกอร์สามแต้มทำงานท้ายเกม run สิบ กว่าแต้ม ขึ้นนำ เจ็ดสิบสาม ต่อ ห้าสิบเจ็ด เรียกว่าดูครึ่งแรกจบเนี่ยก็รู้สึกว่าอุ่นใจและสบายๆ เข้าสู่ quarter ที่สามลอสแอนเจลิสเลเกอร์ยัง run อย่างต่อเนื่องนำห่างที่สุดของเกมนี้ ยี่สิบสี่ คะแนน วันนี้เล่นดีทุกคนนะครับ เดี๋ยวจะมาลง detail ในตอนหลัง quarter ที่สามเนี่ยเลเกอร์ขึ้นนำไป หนึ่งร้อยสิบสอง ต่อ เก้าสิบสาม นำเกือบ ยี่สิบ คะแนน แล้วก็จบ quarter ที่สี่เนี่ย quarter ที่สี่เนี่ยเลเกอร์เนี่ยลดระดับลงแล้ว ปล่อยให้ชิคาโกบูลก็ run เกมไป จบเกมลอสแอนเจลิสเลเกอร์ชนะไปด้วยสกอร์ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ต่อ หนึ่งร้อยสามสิบสอง นะครับ สถิติหลังเกมเนี่ย ฝั่งชิคาโกบูลทำได้ดีกว่าหลายต่อหลายจุดนะ แต่ว่าไม่ว่าจะเป็นการ rebound แล้วก็ซ้ำลงไป second chance นะ วันนี้ดัมมอนทำได้ดีมากชิคาโกบูลได้ไป สิบแปด คะแนนเลเกอร์ได้ไป สี่ คะแนน อย่างอื่นเนี่ยก็สูสีกัน ซึ่ง จุดที่มันต่างมาก ๆ ของเกมนี้เนี่ยวันนี้เลเกอร์นี่แม่นมาก ๆ สถิติหลังเกมนะ แม่นมากวันนี้เลเกอร์ยิง สาม แต้มสูงถึง หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ถ้า สาม แต้มเลเกอร์ระดับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แทบจะแพ้ใครได้ยากมาก ๆ นะครับ เอาแหละเดี๋ยวมาดู ห้า ประเด็นเด่นหลังเกมกันแบบเบา ๆ ดีกว่า ประเด็นแรกนะครับ ท่านฤาษีตาไฟ <laughs> deangelorussell นะ ตั้งแต่ดีโลเห็นไหมยกผมเป็นฤาษีเนี่ยก็เป็นอีกร่างหนึ่งเลยก็ว่าได้ร่างฤาษีเข้าสิงนะ เมื่อวานเนี่ยดีโลยิงลูกมหัศจรรย์เยอะมากๆ หลายต่อหลายจังหวะเนี่ยผมไม่คิดว่าเขาจะยิงลงด้วยซ้ำนะ ไม่คิดว่าจะยิงด้วยซ้ำแบบมันเหมือนไม่มีหลักอะแต่เขาก็ยิงได้ตลอด เมื่อวานดีโลสิ่งที่ผมประทับใจเนี่ยเขายิง สาม แต้มสูงถึง หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ยิง สิบสาม ลง แปดโอ้โห แม่นมากเมื่อวาน แล้วก็สถิติโดยรวมเนี่ยมี ยี่สิบแปด คะแนน มี สี่ assist มี สอง turnover มี หนึ่ง steal มี หนึ่ง บล็อก ก็คือ ต้องบอกว่าถ้าดีโลเนี่ย ทำระดับ ยี่สิบ คะแนน ถ้าสมมตินะดีโลทำ ยี่สิบ คะแนน ห้า แอสซิสต์เนี่ย เลบรอนกับ เอ ดี จะง่ายละ ซึ่ง เมื่อวานเนี่ย ดีโลเนี่ยอยู่ในช่วง run ได้ยิง สาม แต้มเน้นๆ ได้ run เกม ได้สร้างเกม แล้วก็เล่นเกมป้องกันไม่เสีย ภาพรวมของเกมเนี่ยไม่มียุบเลย ต้องบอกว่าถ้าดูตั้งแต่ต้นฤดูกาลไล่เลียงมาเนี่ย จะมีแค่เดือนธันวาเดือนเดียวที่เขาระดับการเล่นเนี่ยอยู่แถว สิบ คะแนน ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ย ยี่สิบ กว่าคะแนนโดยตลอด ผม ตัวผมเองเนี่ย ผมเริ่มไม่แน่ใจแล้วนะ ผมไม่ได้อยากเทรดดีโลมากขนาดนั้นนะ ผมไม่แน่ใจว่าคนที่เป็นแฟนเลเกอร์เนี่ยอยากจะเทรดเขาหรืออยากจะเก็บเขาไว้ อยากฟังความคิดเห็นตรงนี้แล้วกันว่าเงินประมาณ สิบเจ็ดสิบแปด ล้านของดีโลเนี่ยกับฟอร์มการเล่นนะวันนี้ และข่าวเนี่ย ทุกข่าวทุกดีลมีดีโลพัวพันหมด ถามคุณตรงนี้ว่าคุณอยากเก็บหรืออยากปล่อยแชร์ความคิดเห็นกันมา ส่วนตัวผมเองเนี่ยผมก็ผมรักเขานะผมผมว่าเขาเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ดี แล้วก็มี passion กับทีมนะ ก็อยากจะเก็บเขาไว้แม้ว่ามันจะแพงไปนิดนึง แต่ก็กลั้นใจเก็บอะแต่คุณคิดยังไงเขาคอมเมนต์มาแล้วกัน ในประเด็นที่สองนะครับวันนี้ เกมการเล่นเกมรุกของลอสแอนเจลิสเลเกอร์ลื่นไหลมากๆ การฝากบอลที่ เอ ดี และมีการสกรีนวงนอกกันนิดๆหน่อยๆเนี่ยแผนของมันดูมีแผนนะสำหรับดาวินแฮมสำหรับเกมรุกนะ ไม่ว่าจะเป็นดีโล cut เข้าไปแอบไปสกรีนเล็กๆ แล้วก็เปิดให้ทอร์เรนสปินว่างก็ดีดออกมายิง แล้วก็การ movement การสกรีนแบบ double screen สองทีอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่ามิติในเกมรุกของเลเกอร์เนี่ยมันดูเพิ่มมากขึ้น อันนี้ไม่แน่ใจว่าโค้ชดาวินแฮมเนี่ยไปแอบใส่แผนอะไรหรือเปล่า ซึ่ง สาม คะแนนของเลเกอร์ในเกมเมื่อวานเนี่ยประทับใจมากๆ ยิงไป สามสิบเอ็ด ลูก ลงไป ยี่สิบ ลูก field goal หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ทอเรียนปินกดไป สี่ เมตร field goal ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์รูบอนยิงแต่ลูกสำคัญยิงไป สาม ลูก field goal เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ austinreaves ใส่ไปอีก สอง ลูก ยิง สาม ลง สอง field goal หกสิบหกเปอร์เซ็นต์จาเรตแวนเดอร์บิลลุยฮาชิมุระ จาเรตแวนเดอร์บิลลูกหนึ่งลุยฮาชิมุระสองลูก field goal ร้อยเปอร์เซ็นต์หมด ก็ บอกเลยนะครับว่าถ้าเลเกอร์เนี่ยยิง สาม แต้มแบบเกมนี้นะ ยิงเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ ในโลกนี้ผมเชื่อว่าเลเกอร์สู้ได้กับทุกทีมนะ ไม่รู้คุณคิดเห็นอย่างไร แต่เมื่อวานเนี่ยคือเป็นเกมที่พอเกมวงนอกมันทำงานเนี่ยทุกอย่างมันก็ลื่นไหล เกมวงในก็เล่นง่ายขึ้น บริบทของเกมมันดีทั้งในดีทั้งนอกมันก็เลยเป็นเกมที่ลื่นมากๆ ผมว่า สาม คะแนนเนี่ยเป็นประเด็นสำคัญที่ทำให้เลเกอร์ชนะง่ายในเกมเมื่อวานนะครับ ประเด็นที่ สาม ชวนคุยเรื่องแท็กติกกันหน่อย ผมมองว่าดาวินแฮมเนี่ยเขาเริ่มจะเจอสูตรอะไรบางอย่างนะ อยากให้ลองสังเกตช่วงท้ายเกมนะครับใน quarter ที่ สี่ ที่เกมกลับมาสูสีเนี่ย เราจะเห็นได้ว่าก่อนเกมก่อนหน้าหลาย ๆ เกมอ่ะสิ่งที่เรากังวลกันมากที่สุดหรือว่าเราคุยกันตลอดก็คือ Austinreaves เนี่ย เริ่มจะรู้ละถ้ามี Austinreaves อยู่ในสนามเนี่ยเขาจะเป็นคนที่โดนหมายหัวเลยว่าเฮ้ยตามล่า Austinreaves เจาะไอ้นี่มีโอกาสได้แต้มสูง แต่ว่าวันนี้ในชุดปิด quarter เนี่ยดาวินแฮมเขาเปลี่ยน เขาไม่เอา Austin Reaves ลงเขา drop Austin Reaves แล้วเขาก็ใช้ DLO ใช้เกฟวินเอ้ยใช้ DLO ใช้จาเรตแวนเดอร์บิลใช้ทอเรียนสปินใช้ลุยไฮชิมูระใช้ใช้ เอ ดี ใช้เลบอนอะไรอยู่แถวๆเนี้ยคือเปลี่ยนเอาเอาแวนโดมาแทน Austin Reaves เพื่อขันเกมรับ ซึ่งตรงนี้ผมมองว่า ดีโรกับเลบอนก็ยัง run เกมได้อยู่ แล้วก็ปัญหาเรื่องเกมรับก็ลดลงไป แล้วก็การใส่ดีแวนโดลงมาแวนโดดีโลมันใกล้ๆกันนะจาเรตแวนเดอร์บิลเนี่ยลงมาเนี่ยมันช่วยอุดเกมรับได้ แล้วก็ตั้งแต่บ่นไปหลายเทปก่อนที่แบบ เขามีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขาเกมรุกไม่ได้เลยอะแต่ว่า สองสาม เกมเนี้ยเกมรุกเริ่มคืนมามีการ cut เข้าหาที่ว่างการได้เข้าหาห่วง แล้ววันนี้มียิงสามแต้มลงอีก ผมมองว่าถ้าจาเรตแวนเดอร์บิลเล่นเกมรุกได้ประมาณ สิบ คะแนนเนี้ยถือว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งหมากสำคัญในวันนี้ที่มันทำให้เล่นง่ายเนี่ยเขาเอาแวนโดเนี่ยจาเรตแวนเดอร์บิลเนี่ยไปคอยจับเดมาเดโรซานไปจับโคบี้ไว้ ก็ยังเป็นหมากสำคัญที่คนไม่ค่อยได้โฟกัสเท่าไหร่ แต่ถือว่าเป็นแท็กติกที่ดีนะ อีกหนึ่งจุดเนี่ยนอกจากการใช้ผู้เล่นไม่ว่าจะเป็นแท็กติกเนี่ยผมรู้สึกว่าการถ่าย rotate ผู้เล่นเนี่ยรู้สึกว่าช่วง สอง เกมนี้เขาหมุนเวียนผู้เล่นได้ดีขึ้นนะครับสำหรับดาวินแฮมแล้วก็ไอขอเวลานอกตัดเกมที่เราชอบบ่นๆกันเนี่ยเริ่มจะหมดปัญหาและเริ่มจัดการได้ดีนะครับ ประเด็นที่ สี่ สถิติโดยรวมเนี่ยอยากพูดถึงจาเรตแวนเดอร์บิลก่อน วันนี้จาเรตแวนเดอร์บิลมี สิบเจ็ด คะแนนสูงสุดในลีกในในซีซั่นนี้เลยก็ว่าได้ แล้วก็มี สาม steal ซึ่งเป็น steal สำคัญสำคัญคอยเปลี่ยนจังหวะของเกมแวนโดถ้าเล่นอย่างเงี้ยเหมาะกับการลงเล่นมากๆ lebronjames มี ยี่สิบห้า คะแนน สิบสอง แอสซิสต์อ่ะพอทุกคนเล่นได้อย่างเงี้ยโรบอนก็ไม่ต้องแบกเยอะ จะไม่เห็นว่าเลบอนเนี่ยได้แบบได้ฝืนๆน่ะก็เล่นตามจังหวะคุมจังหวะไปว่างก็ค่อยเข้าไปวาง ผมรู้สึกว่าถ้าทุกคนเล่นได้ดีเนี่ยโรบอนก็จะถูกถนอมร่างกายไปด้วย แล้วก็ท่านผอ anthonydavis ยี่สิบสอง คะแนน สิบเอ็ด rebound ยอดเยี่ยมมากๆ Austin Reaves แม้จะถูก drop ช่วงท้ายเกมไปนิดนึง แต่ว่าสถิติของเขานี่ก็ยังเป็น ยี่สิบ คะแนน แปด แอสซิสต์ทอเรียนปินมี สิบสี่ คะแนน สาม แต้มยิงดีนะครับ มี ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าวันนี้เล่นกันได้ดีทุกคนก็เป็นเกมที่ <laughs> เป็นเกมที่สบายใจสำหรับแฟนเลเกอร์นะ ส่วนฝั่งชิคาโกบู ก็ คือผมเห็นข่าวลือ rumor เขาเขียนว่าถ้าอยากได้คารูโซ่เนี่ยต้องเอาสิทธิ์ draft รอบแรกมาให้เขาสองสิทธิ์ ถ้าผมมีสิทธิ์ draft นะ หรือผมสามารถโอนตังไปซื้อสิทธิ์ draft ได้เนี่ย ผมอยากจะโอนตังไปให้เลเกอร์แล้วไปเอาท่านคารูโซ่กลับมา ผมรู้สึกว่าคารูโซ่เนี่ย พอออกจากเลเกอร์ไปแล้วไปอยู่ที่ชิคาโกบูอ่ะมันมีช่วงเวลาที่เขาได้ลองผิดลองถูกอ่ะ ผมรู้สึกว่าตอนนี้เขาเล่นแบบเล่นเก่งกว่าตอนอยู่เลเกอร์อีกอีกระดับเลยอ่ะสามแต้มก็ไว้ใจได้เกมรับก็เหนียวการเชื่อมเกมก็ดี คือตลาดเนี้ยถ้าสมมุติว่าผมเลือกใครได้สักคนหนึ่งอ่ะผมจะเอาคารูโซ่กลับมาไม่ให้เสียเยอะเอาคารูโซ่กลับมาแล้วก็ทีมประมาณนี้เติมคารูโซ่คนเดียวแม่งจบเลยอ่ะคารูโซ่มีสิบเจ็ดคะแนนหกแอสซิสต์ ขนาดเล่นยากๆนะเขายิงสามแต้ม สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เป็นตัวที่ผมชอบจริงๆแล้วก็เดมาเดโรซานวันนี้แม้ว่าจะโดนจาเรตแวนเดอร์บิลประกบติดแต่ก็ยังมีสามสิบสองคะแนน field goal เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ โคตรบ้าเลยสำหรับเดมานะโคบี้ไวท์เห็นชัดเจนแล้วว่าทุกวันนี้ขึ้นมาเป็นมือสองมือสามของทีมแล้วมียี่สิบห้าคะแนนแล้วก็คนที่โดดเด่นเนี่ยก็เป็นโดซนมูนะวันนี้มีโดซนมูมีสิบแปดคะแนนก็อันนี้ก็คือภาพรวมฝั่งชิคาโกบูและอีกคนหนึ่งก็ทำหน้าที่ได้ดีนั่นคือนิโคลาวูเซวิชมียี่สิบคะแนนนะครับ ถือว่าเป็นเกมที่ต่อให้ใครเอามาฉุดเอาช้างมาฉุดก็เอาไม่อยู่เพราะว่าวันนี้เลเกอร์แบบ top form จริงๆแล้วก็การยิงสามคะแนนเนี่ยเรียกว่ายิงเป็นเครื่องจักรสังหารพูดยากมากๆว่าใครจะหยุดเลเกอร์ในวันที่ยิงแม่นได้มันมันหายากจริงๆวันนี้ก็ถือว่าขอให้ keep form ตรงนี้ไว้แล้วก็อยากชวนคุยประเด็นสุดท้ายว่าตอนนี้ เลเกอร์เราควรเทรดไหม เทรดดีไหม ถ้าเทรดเทรดใครแล้วอยากได้ใครผมทำข่าวลือไปเมื่อวานนะแต่ว่าผมส่วนตัวเนี่ยก็ไม่ได้เห็นว่าดีลไหนมีน้ำหนักมากพอนะแต่ผมอยากได้ไอเดียจากทุกคนเผื่อทุกคนเห็นข่าวที่ผมไม่เห็นก็จะได้มาแชร์ไอเดียกันนะครับสำหรับวันนี้สมควรแก่เวลาลาแล้วครับสวัสดีครับ